จะไปไหนคะ
ไปโรงเรียน
อะไรนะ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนอ่ะไปค่ะ ไปโรงเรียนค่ะ เอาเดินค่ะ โอโยโอโยไป นมได้ยัง นมได้หรือยังคะ
ได้แล้ว
เหลืออะไรอ่ะ
ขนม
ฮะ
ขนม
เหลือขนม นะ ซื้อขนม ซื้อขนมที่ไหนคะ
ร้านยาย
ที่ไหนนะคะ
ร้านยาย
ซื้อขนมร้านยาย เรียนดีๆค่ะ ยิ้มสิคะ ยิ้ม เรียนให้สนุกนะคะ ได้ค่ะ เพื่อนๆรออยู่ค่ะ